คะพี่น้องสาวสีก็ได้เห็นนะคะ คลิปหนึ่งของบอสโจที่บอกว่าคลิปอะไรนะ5วิ5วิล้านหนึ่งล้านวิวใช่ไหมนั่นแหละเพราะว่าบอสโจก็ได้บอกคาถานะคะคาถาของบอสโจที่ทำให้ ร่ำรวยมั่งมีนะคะก็คือคำว่า อุ๋งอิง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 นะคะพี่น้องก็กลายเป็นไวรัลไปเลยแล้วก็คือ น่ารักจริงๆสำหรับพ่อลูกคู่นี้อย่างที่เราบอกนี่แหละค่ะน้องอุ๋งอิงเป็นคู่บุญคู่บารมีกับพ่อโจ ยิ่งมาอยู่ด้วยกันค่ะความปังของสาวน้อยก็ยิ่งแบบ คือยิ่งปังยิ่งดังกว่าเดิมนะคะและไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะแฟนคลับ FC ค่ะก็ไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะคะจากงานเมื่อคืนแทบจะหายใจไม่ออกพี่น้อง งานเมื่อคืนแทบจะหายใจไม่ออกจนบอสโจได้ลงคลิปบอกว่าอุ๋งอิงหายใจไม่ออกนะคะเพราะว่าคนเยอะจริงๆนะคะและทางร้านก็คือจุคนได้แค่ 3,000 กว่าแต่คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะจนทำให้เราได้เห็นภาพของแบบ คนที่แบบแน่นเลยนะคะและสำหรับ เมื่อคืนงานเมื่อคืนก็จะมีทั้งน้องอุ๋งอิงน้องออมแอมนะคะงานนี้น้องออมแอมก็ไปฟ้อนลำเพลินด้วยนะคะ งานเมื่อคืนคือต้องบอกว่าคนเยอะจริงๆเพราะสาวสีได้ดูไลฟ์สดอยู่ก็คือเยอะมากนะคะแต่จะขออนุญาตหาเปิดรูปนะคะมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ในเฟซของบอสโจยมนินทร์ ร้านใหญ่มากร้านเช็คอินคลอง6นะคะ แต่คนก็เต็มร้านเลยนะพี่น้องนี่ ก็เป็นรูปนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตขยาย เต็มจริงอะไรจริงนะคะไม่ได้โม้เลยงานนี้บอกเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงปังจริงๆในช่วงนี้นะคะ จนแบบว่าน้องอุ๋งอิงนะคะดีใจมากที่เห็นคนเยอะขนาดนี้สาวซีก็คือภูมิใจไปด้วยเนาะเวลาเราไป เห็นหมอลำนะคะไปทำการแสดงที่ไหนเราก็อยากให้แฟนคลับ FC ไปให้กำลังใจเยอะๆค่ะเพราะว่าด้วยส่วนตัวเราแล้วมันก็เป็นวัฒนธรรมนะคะของภาคเราแล้วก็เป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะคะก็ใครนะคะที่มีหมอลำอยู่ใกล้บ้านค่ะพี่น้องก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะบอกเลยคำเดียวนะหมอลำเนี่ย เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องเรียกว่า คือสวยงามเพราะว่าด้วยทั้งชุดทั้งฉากทั้งอะไรดูจากชุดแดนเซอร์ชุดหมอลำชุดหมอลำก็ปักเพชรเข้าไปถึงจะไม่ใช่เพชรแท้แต่ก็ปักเพชร และดูชุดแดนเซอร์ขนนกฟุ้งฟิ้งเอยหัวเอยพ็อปเอยปีกเอยหางเอย คืออลังการจริงๆก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะได้รับชมสิ่งสวยงามและก็ความบันเทิงกันเนาะมีครบรสเลยนะคะในหมอลำค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนั้น ปีนี้เรียกได้ว่าเป็นปีทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเจอกระแสอะไรมานะคะบอสโจยมนินทร์นามวงศาผู้บริหารนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หมดค่ะ อย่างล่าสุดค่ะพี่น้องอัปเดตงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบอสโจก็ได้โพสต์ว่าสรุปปีนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมากมาย บริหาร4ชุด4ทีมและค่ายเพลงนะคะ1ก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ2รถแห่สาวน้อยคันที่1นะคะแล้วก็รถแห่สาวน้อยนะคะหน่วยที่2และนะคะสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ค่ะพี่น้อง และบอกว่าและค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแต่ละทีมแต่ละชุดใช้บุคลากรของใครของมันทั้ง4วงค่ะและได้โพสต์ต่ออีกว่า ตอนนี้หลังไมค์โบเกอร์เตรียมจองคิววางคิวเข้าผับร้านอาหารงานคาราวานงานแฟร์งานกาชาดต่างๆศิลปินสาวน้อยในนามสาวน้อยสะเดิดแบนด์ศิลปิน 2-3 คนแดนเซอร์ประมาณ 6 คน บวกอาจารย์นักดนตรีแล้วก็เริ่มรับงานวันที่ 24 กันยายนนี้ค่ะราคาไม่แรงสนใจนะคะโทรได้เลยที่เบอร์ของทางด้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ คือสำหรับบอสโจแล้วต้องบอกเลยว่าคิวเนี่ย ของสาวน้อยเนี่ยค่ะเป็นคิวทองนะคะตอนนี้ก็คือไม่ว่างแล้วและ มินิคอนเสิร์ตของบอสโจนะคะที่ทำหลังปิดฤดูกาลนะคะก็คือเต็มคิวงานเต็มนะคะพี่น้องก็เลยทำให้ทำวงนะคะสาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์ขึ้นมาอีกแล้วก็จะมีศิลปินนะคะที่ไม่ได้ซ้ำกันก็คือศิลปินต่างหากที่บอสโจจะคัดสรรนะคะมาทำงานตรงนี้ค่ะ และนะคะสาวสีก็ได้เห็นนะคะบอสโจค่ะเปิดตัวศิลปินสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์นะคะก็คือน้องชมพู่ค่ะพี่น้อง สองความน่ารักนะคะความสวยของน้องชมพู่สุภาวดีได้เลยนะคะบอกว่าเปิดตัวศิลปินสาวน้อยเสดิร์ดแบรนด์ชมพู่สุภาวดีครบเครื่องร้องเล่นเต้นลำหมอลำอินดี้สายม่วนสายเสดิร์ดครบองค์ประกอบและยังเหลือโควต้า จาก รับสมัครหญิงอีก1คนนะคะสนใจทักมา กับคอนเซปต์ชมพู่เพชรพลอยสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ค่ะอันนี้ก็เป็นน้องชมพู่นะคะ น่ารักเชียวค่ะพี่น้อง สวยน่ารักเชียวนะคะ แต่ว่านะคะเราก็ได้เห็นบอสโจ โพสต์นะคะในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราพอเราได้เห็นโพสต์นี้แล้วเราก็รู้สึกว่า จริงๆการเป็นผู้บริหารก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะบริหารหมุนเงินให้ทันนะคะสำหรับบอสโจนะคะก็ได้โพสต์ผ่านเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะบอกว่า พ่อมาหาเงินให้ลูกๆค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟ ลูกๆก็สู้สู้และตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อผลงานด้านหน้าเวที จะได้ยิ่งใหญ่อลังการ รักหัวหน้าทีมและลูกทีมทุกๆคนนะคะ ก็เป็นเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ได้ลงรูปไว้นะคะ เป็นรูปที่ซ้อมกันอยู่บนเวทีนะคะ จริงๆค่ะก็สำหรับผู้บริหารแล้วก็ไม่ได้คิดแค่อย่างเดียวนะคะ คือหลายๆอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะด้วยการแสดงนะคะ แล้วก็การบริหารเงินเนี่ยหลักๆ ก็คือการบริหารเงินหมุนเงินให้ทันนี่แหละค่ะ อันนี้บอสโจก็ได้โพสต์ลงไปนะคะ แต่สำหรับบอสโจปีนี้ก็คือปีทองจริงๆนะคะ แล้วก็เปิดตัวเนี่ยค่ะ อีกหนึ่งงานของบอสโจก็คือสาวน้อยสะเดิดแบนด์นะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลย เพราะตอนนี้ทีมงานอ่ะสาวสีก็เชื่อมั่นในความสามารถของบอสโจยมนินทร์นะคะ ว่าจะต้องคัดสรรคนที่เก่งแล้วก็ดีมาได้ลงล็อกลงตัวแน่ๆจากความประสบความสำเร็จนะคะ ที่ผ่านมาก็คือเปิดตัวรถแห่มานะคะ ก็คือเปี้ยงคือปังมากแล้วก็คิวงานก็เยอะจริงๆนะคะสำหรับรถแห่ของบอสโจ แล้วต้องสองคันแหมพี่น้องต้องสองคันเลยนะรถแห่ก็มีคิวงานที่แบบว่าคือเยอะเลยนะคะ ขนาดแค่เปิดตัวมาปีแรกเนาะสำหรับปีนี้ก็เป็นปีทองของบอสโจยมนินทร์จริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีก็มาส่งข่าวดีๆนะคะ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บอสโจยมนินทร์ได้ขยายธุรกิจอีกแล้วสำหรับบอสโจนะคะก็คือไม่หยุดจริงๆกับคำว่าผู้บริหารนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะคะผลงานใหม่ของบอสโจก็คือสาวน้อยสะเดิดแบนด์เป็นงานเพิ่มอีกหนึ่งวงของบอสโจนะคะ และก็อยู่ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สามารถติดต่องานได้เลยค่ะ ที่บอสโจยมนินทร์นามวงศาค่ะ หรือทางเบอร์นะคะ ที่บอสโจได้ลงไว้แล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สาวสีกับสิขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ